ถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณจะไม่เกลียดใครอีกเลยค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่เคยรู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้ใครบางคนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ชอบพฤติกรรมของเขา หรือว่าเป็นเพราะเขาเนี่ยไม่ชอบนิสัยเราไม่ชอบพฤติกรรมของเรา แล้วก็เหมือนกับว่าเขาไม่ชอบเราไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นหลักจิตวิทยาเลยนะคะว่าคนเราเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่เป็นความขาดแคลนภายในใจของเราอะค่ะ อย่างเช่นเราเป็นคนใจเย็นนะคะ เวลาเราเจอคนที่ใจร้อนเนี่ยมันคือสิ่งที่เราไม่ค่อยมีอยู่ในใจใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคกับคนแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำอะไรเร็วอะค่ะ แล้วเราเจอคนที่ทำอะไรช้าๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค เราไม่ค่อยชอบนี่แหละค่ะ มันเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆเลยนะคะบีเคยเจอคนที่ เขาไม่ชอบคนจนเลยอะค่ะ เขาไม่ชอบ ก่อนหน้านี้คือบีไม่รู้สาเหตุนะว่าเป็นเพราะอะไร จนบีมารู้ประวัติชีวิตของเขานะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยจนมากๆมาก่อน เขาก็เลยไม่อยากจะกลับไปจนอีก แล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่อยากไม่ชอบไม่อยากฟัง ไม่อยากยุ่งกับคนจน หรือว่าไม่อยากยุ่งกับความจน คือไม่อยากข้องเกี่ยวอีกเลย เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นสาเหตุนะคะ ที่ใครบางคนเขามีความคิดบางอย่าง หรือว่ามีนิสัยบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะทำให้เราไม่ชอบแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนนะคะไม่ได้ไม่ชอบกันหรอกนะคะ เพียงแต่ว่า นิสัยที่มันตรงข้ามกันอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเจอใครที่รู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้นะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องฝืนทนนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วโดนดูดพลังงานเสียพลังงานเยอะ หรือว่ามีความคิดลบๆ แล้วทำให้เรารู้สึกคิดลบหรือรู้สึกไม่ดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกคบกับคนที่เราอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วได้รับพลังงานบวกๆนะคะ รู้รู้สึกสดชื่น แบบนั้นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตัวเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วก็เป็นเพื่อนกับทุกๆคน สุดท้ายพอหมดวันก็รู้สึกหมดพลัง เพราะว่ารู้สึกว่าโดนดูดพลังไปกับคนที่ไม่ใช่ หรือว่าคนที่อยู่แล้วไม่สบายใจพอเรารู้เหตุผลข้อนี้แล้วนะคะ ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเกลียดใครหรือไม่พอใจใครแล้วล่ะค่ะ และเราก็ยังสามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เรามีความสุขได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟนะคะ ยังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะเลยค่ะ รอส่งให้เพื่อนๆอยู่นะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ